นี่คือหนองหาน ทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณที่ตั้งของหนองหาน คือจุดต่ำตั้งอยู่บริเวณก้นของแอ่งสกลนครหรืออีสานตอนบน มีพื้นที่ 123 ตารางกิโลเมตร ความลึกเฉลี่ยราว 2.5 เมตร ผืนน้ำขนาดใหญ่นี้เกิดจากการไหลของลำน้ำทั้งหมด 17 สายมารวมกันจากจำนวนสายน้ำและขนาดของหนองหานในพื้นที่สกลนคร จึงเป็นที่ดึงดูดต่อการเข้ามาตั้งหลักแหล่งอาศัยของผู้คนตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ และมีพัฒนาการของบ้านเมืองอย่างต่อเนื่อง รวมจนถึงปัจจุบัน ความรุ่งเรืองยุคหนึ่งของสกลนครคือยุคการตั้งบ้านเมือง ที่เรียกว่าหนองหานหลวงในอารยธรรมขอม หลังจากที่วัฒนธรรมทวารวดีเสื่อมลงเมื่อราว 1000 ปีที่แล้ว ดูคลิปจบแล้วมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรต่อคลิปนี้ กรุณากดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วย ขอบคุณครับ